สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาประจำปี 2568 ของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับ ผมขอเริ่มงานสัมมนาประจำปีนี้ ด้วยการยกคำพูดของบุคคลที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยสองท่าน ท่านแรก ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านได้กล่าวไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญภาวะติดลมหรืออาจดิ่งเหว ท่านที่สอง คุณดนุชาพิชยนันท์ ซึ่งเป็นทั้งอดีตและก็เป็นทั้งว่าที่เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านกล่าวในการประชุมประจำปีของสภาพัฒน์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาว่า ในความเป็นจริงความก้าวหน้าของการพัฒนาหยุดชะงักมานานแล้ว ปกติเราจะไม่ค่อยได้ยินนะครับว่าผู้บริหารระดับสูงที่กำหนดนโยบายเศรษฐกิจ ยอมรับความจริงแบบตรงไปตรงมาเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของปัญหาที่ถูกปล่อยปละละเลยมานาน จนส่งผลให้เศรษฐกิจไทยชะงักงันติดลม หรือกำลังจะดิ่งเหว สำหรับท่านที่ติดตามพัฒนาการของเศรษฐกิจไทยมาโดยต่อเนื่องก็คงไม่ค่อยประหลาดใจกับคำพูดของทั้งท่านรองนายกและท่านเลขาสภาพัฒน์นะครับ เพราะถ้าดูตัวชี้วัดพัฒนาการของเศรษฐกิจไทยแทบทุกด้าน จะบ่งชี้ไปในทิศเดียวกันว่า พัฒนาการของเศรษฐกิจไทยด้อยลงเมื่อเทียบกับประเทศคู่เทียบ ในบางเรื่องคะแนนดิบของตัวชี้วัดของเราถดถอยลงเองโดยไม่ต้องเทียบกับใครด้วยซ้ำไป ตัวชี้วัดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยกำลังติดลมและชะงักงัน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการแข่งขันโดยรวมของประเทศ คุณภาพการศึกษา ผลิตภาพของภาคเกษตร ประสิทธิภาพของระบบราชการ ฐานะการคลัง หนี้ครัวเรือน ความเหลื่อมล้ำ การใช้อำนาจเหนือตลาดของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ กฎหมายที่ล้าสมัย ตลอดจนสถานการณ์คอร์รัปชัน ที่ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยมีสีเทามากขึ้นเรื่อย ถ้ามองไปในอนาคต เศรษฐกิจไทยจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่รุนแรงขึ้นอีกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากปัญหา geopolitics มาตรการกีดกันทางการค้า สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์ การขาดแคลนแรงงาน การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด AI transformation ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ หรือสภาวะโลกรวน ยิ่งถ้าเราติดลมหรือชะงักงานนานขึ้นเท่าไหร่ เราจะมีโอกาสดิ่งเหว เร็วขึ้น ลึกขึ้น และเราก็จะขึ้นจากเหวได้ยากขึ้นด้วย เพราะทรัพยากรที่เรามีเหลือจะร่อยหรอลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อเทียบกับการลงทุนที่จำเป็นต้องใช้เพื่อก้าวขึ้นจากเหว ในเวลาที่โลกกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ปัจจัยฉุดรั้งและปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทย จะประสานพลังกันในลักษณะที่เป็นวงจรอุบาท ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันเป็นลูกโซ่ ฉุดให้สถานการณ์ของเศรษฐกิจไทยไหลลงได้เร็ว ทั้งโดยเปรียบเทียบกับประเทศอื่น และเทียบกับตัวเอง คนรุ่นผมนะครับ มักจะถามกันว่า ถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อสัก10หรือ15 ปีที่แล้ว เราจะคิดกันไหมว่าเศรษฐกิจไทยจะพัฒนามาจนตกอยู่ในสภาวะแบบวันนี้ เราปล่อยให้เศรษฐกิจไทยก้าวมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร คงมีหลายสาเหตุนะครับที่ทำให้พัฒนาการของเศรษฐกิจไทยในวันนี้อยู่ในสภาวะติดลมหรือชะงักงัน ไม่ว่าจะเป็นสังคมโดยรวมขาดการตระหนักรู้ถึงความรุนแรงของปัญหาที่สะสมมาต่อเนื่อง และไม่ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นนอกประเทศ การเมืองที่สนใจแต่ผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ การมุ่งทำแต่นโยบาย Quick Win หวังผลระยะสั้น ขาดความมุ่งมั่นทางการเมืองหรือ political will ที่จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างจริงจัง ธุรกิจขนาดใหญ่ใช้อำนาจเหนือตลาด ในขณะที่การกำกับดูแลให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมก็ไม่เกิดขึ้นจริง เราไม่ให้ความสำคัญกับการกำหนดหลักคิดนำทาง หรือที่เรียกว่าเป็น guiding principles ที่จะช่วยกำหนดทิศทางของนโยบายสาธารณะ และการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลได้จริง โดยไม่ถูกบิดเบือนหรือเบี่ยงเบนระหว่างทาง เราอาจจะขาดกลไกที่ส่งเสริมให้เกิดการปฏิรูปหรือ transformation ได้อย่างแท้จริง ขาดกลไกที่ส่งเสริมให้หน่วยงานต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันแบบประสานพลัง มีเป้าหมายร่วมมากกว่าที่จะแยกกันคิดและแยกกันทำ เราขาดระบบจูงใจที่เหมาะสมกับโลกใหม่ในอนาคต ที่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของธุรกิจและพฤติกรรมของคนในสังคม ปัญหาคอร์รัปชันที่ถูกปล่อยปละละเลยมานาน จากเดิมอาจเพียงการให้ผลตอบแทนเพื่ออำนวยความสะดวก หรือสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน กลายมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าการยึดรัฐหรือ state capture ใช้กลไกภาครัฐกำหนดนโยบายที่เอื้อประโยชน์แก่พรรคพวกของตนเอง ตลอดจนนะครับหน่วยงานภาครัฐ เลือกที่จะอยู่ใน comfort zone หลีกเลี่ยงความเสี่ยง ไม่เปิดใจรับแนวคิดใหม่ๆ ที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปหรือ transformation และมักจะมีวิธีการทำงานที่เน้นกระบวนการ พิธีกรรมมากกว่าเอาสารัตถะและเป้าหมายของงานที่ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ในปีนี้สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเลือกหัวข้อ ก้าวข้ามโลกเก่าด้วยโมเดลใหม่ในการพัฒนาประเทศ เป็นหัวข้อของงานสัมมนาประจำปี เพื่อต้องการสร้างการตระหนักรู้ และอาจจะเรียกว่าการตระหนกรู้ก็ได้นะครับ ถึงภาวะติดหล่มของเศรษฐกิจไทย และความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเศรษฐกิจไทยจะออกจากภาวะติดลม เราต้องออกแบบโมเดลใหม่ของการพัฒนา ซึ่งอย่างน้อยต้องประกอบด้วย นโยบายอุตสาหกรรมใหม่ นโยบายการค้าและการลงทุนใหม่ นโยบายด้านนวัตกรรม และการพัฒนาทักษะของคนไทยที่จะต้องเกิดผลลัพธ์ได้จริง และที่สำคัญเราต้องการบทบาทของภาครัฐใหม่ ที่จะไม่ฉุดรั้งให้เศรษฐกิจไทยชะงักงัน แต่ส่งเสริมให้เศรษฐกิจไทยก้าวไปข้างหน้าได้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ด้วยปัญหาที่สะสมมานานและความท้าทายหลากหลายด้านที่กำลังรอเราอยู่นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องคิดเรื่องใหญ่ ให้ความสำคัญกับโมเดลใหม่ที่จะเปลี่ยนโครงสร้างของเศรษฐกิจไทย โมเดลการพัฒนาต้องได้รับการออกแบบใหม่ ไม่สามารถทำเพียงแค่ต่อยอดจากโมเดลเดิมๆที่เราคุ้นชิน ต้องมองให้ไกลถึงความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต และผลที่ต้องการให้เกิดขึ้นในระยะยาว ต้องใส่เลนส์ใหม่ มองหาวิธีการใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆของการพัฒนา มุ่งหานวัตกรรมและเครื่องมือใหม่ และระบบแรงจูงใจใหม่ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดผลได้จริง และท้ายที่สุดต้องทำให้จริง โดยต้องร่วมกันสร้าง political will ให้เกิดขึ้นให้ได้ ต้องรวมพลังกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เท่าทันกับความรุนแรงของปัญหาที่สะสมมานาน และความท้าทายใหม่ๆ ที่จะซับซ้อนมากขึ้น สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทยหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันตลอดทั้งวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะช่วยจุดประกายให้เกิดการถกแถลงกันอย่างสร้างสรรค์ บนข้อมูลเชิงประจักษ์เพื่อที่จะกำหนดหลักคิดนำทางให้กับเศรษฐกิจไทย ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราร่วมกันคิดเรื่องใหญ่ มองให้ไกลใส่เลนส์ใหม่และทำให้จริง เราจะสามารถฉุดเศรษฐกิจไทย <coughs> ให้หลุดออกจาก <coughs> ภาวะติดลมและชะงักงันและลดความเสี่ยงที่เศรษฐกิจไทยจะดิ่งเหวในอนาคตได้ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนใจในงานสัมมนาของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยขอบคุณครับ